เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปด วันจันทร์ก็ออก ศูนย์ สองสี่ สองตัวล่างก็คือเก้าศูนย์ ลุดพี่น้องลุดพี่น้อง ขอโทษขออภัยอะไร เลขปู่หลุดเป็นงวดที่สองแล้วโอ้ย หลุดพี่น้องเข้ามาสองงวดหลุดเอาว่าผิดบ่ถือก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง เลขปู่เข้ามาสองงวดติดติดงวดที่สามบัดมันหลุดหลุด ว่าคิดว่าหลุยหลุดพี่น้องบ่ได้หลุยหลุดไปจะเฮ็ดนี่ บ่หลุยบ่หยังเลยพี่น้องหลุด เลขออกสองสี่ของปูก็เป็นตัวเน้นซ้ำ หกสองเจ็ดสอง บ่เข้าเนาะพี่น้อง เข้ามาสองงวดแล้วงวดที่สามหลุดซ้ำ เอา เลขก็มีเขาไม่หลุดเป็นของธรรมดา ทุกอาจารย์ทุกสำนักต้องมีเขาไม่หลุด วันพุธที่ยี่สิบ ธันวาสองห้าหกหก ลาวพัฒนา ปู่ห้าเจ็ดแปด บนล่าง วิ่ง หก บนล่างวิ่งหกกับเจ็ดตัวเก่า เอาปูคือบ่เคยเน้นงวดนี้ขึ้นเน้นเนาะบาดเนาะ บ่เคยเน้นก็เน้นเน้นที่เจ็ด บนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ด ส่วนจับกู หกสี่ หกห้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เบิ้ล สี่ สี่ สอง สอง เลขเบิ้ล แปด แปดเลขเบิ้ลได้อพี่น้องเด้อ สามตัวเลขเบิ้ล เลขเบิ้ล สี่สี่สองสอง แปดแปด ส่วนตัวเด่นตัวเน้นก็คือ ปูเน้นให้ หกสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดห้าตัวเน้น สี่คู่เน้นสามคู่ก็ เหลือแต่หกห้าที่ปูบ่เน้น งวดนี้มีตัวเน้นแสดงว่ามั่นใจ แสดงว่าปูมั่นใจทุกงวดปูที่บ่มีตัวเน้นตัวเด่นให้ งวดนี้มีตัวเน้นตัวเด่น พุธที่ยี่สิบธันวาคมสองห้าหกหกลาวพัฒนาปูห้าเจ็ดแปด บนล่างปูให้วิ่งลูดหกกับเจ็ดเน้นที่เห็ดเจ็ด เน้นที่เจ็ดได้อพี่น้องว่ามันเห็ด บนล่างวิ่งหกกับเจ็ดบ่แม่นเห็ด ส่วน จับคู่ก็มีหกสี่หกห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้า ตัวเด่นของปูก็หกสี่เจ็ดสี่เจ็ดห้า หกห้าเหลือคู่เดียวหางเดียว บ่แน่บ่นอนเด้อพี่น้องเอ้ย หกห้าก็เป็นไปได้เด้อ เลขกันเลขเบิ้ลก็มีสี่สี่ สองสองแปดแปด นะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ถ้าบ่มักก็ผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เอากราบขอบพระคุณ ปูหาเจ็ดแปดหลายๆ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนา ให้พี่น้องเฮา พิจารณาเอาไปวิเคราะห์เบิ่ง ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ไม่ชอบก็ผ่าน เอาถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม